สวัสดีค่ะ ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ก็พาน้องชาดำนะคะ มาเล็มหญ้า การแดงข้างบ้านค่ะ นี่แม่ชาดำนะคะ ท้องแก่แล้วค่ะ ใกล้คลอดแล้ว ชาดำตัวนี้นะคะ ผสมเทียมจากปศุสัตว์นะคะ ผสมพันธุ์แองกัสนะคะ นี่แม่ชาดำค่ะ เริ่มจะเดินไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ นี่นุ่มค่ะ ลงแล้วค่ะ นี่นะคะแม่ชาดำ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตกันนะคะว่าแม่ชาดำนี่ แลยังไงค่ะ ลักษณะว่าเราจะรู้ว่า ใกล้คลอดแล้ว นี่ค่ะนุ่ม นุ่มลงตึงแล้วนะคะอันดับแรก แม่นุ่มลง ตึงแล้วค่ะ อันดับสองเราจะมาแลที่โคนหางตรงนี้นะคะนี่ หลุมแล้วค่ะ พานางมาคลอดหญ้าข้างๆบ้านนะคะ นมลงเห็นได้ชัดค่ะ ผสมพันธุ์แห่งกัดนะคะ ออกมาดำปีค่ะหน้าหวา นางก็คลอดหญ้าเก่งนะคะ เล่มข้างบ้านไปก่อน ช่วงหัวโขกไรกันหลดหมดแล้วนะคะ น้ำนมเลื้องๆก็ออกแล้วค่ะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ก็พามาสังเกตอาการแม่วัวใกล้คลอดนะคะว่ามีลักษณะยังไง ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ไปชมแม่ชาดำ รดหญ้ากันเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่รับชมรับฟังคลิปฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ นางทองตัวที่สองนะคะ ดูท้องนางค่ะ